จะกล้าลงหรือ จะกล้าลงไปไหม
วันนี้ มาชมน้ำโขงเด้อพี่น้อง
เอาไล่สดโหลด
ไม่ได้สดหรอกถ่ายคลิป โค้งโค้ง ท่าอุเทน
เมืองไทย
เมืองไทยย้อเพิ่นว่า
ประเทศลาวเหรอโอ้เพิ่งรู้ เขามีคน
ชมโขงกัน สวยเนาะ สวยไหมคะแม่น้ำโขง อันนี้คืออำเภอท่าอุเทน เมืองตรงข้ามมันคือเมืองอหย่างของประเทศลาวอ่ะ
อันนี้บ่รู้นำ มันอยู่ในมันอยู่ในแถวนี้บ่
ฮะ
รู้แต่ทางมุกสะหวันนะเขต
หูแต่ทั้งหมก
แขวง แขวง
อุ้ยมีบอลด้วย สวยงาม สวยงามตามริม
ธรรมดาคนก็เต็มแล้วแถวนี้หน้าฝนก็ยังสิมา
เอาแค่นี้ก็พอ